สวัสดีค่ะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่ง วันนี้ออกมาเที่ยวนะคะ เมือง Maastricht ไข่เจียว
เพราะอาหารเช้าเป็นสิ่งสำคัญ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยอาหารเช้าเพื่อสุขภาพนะคะเพื่อนๆ และคลิปนี้ ป้าจะกินเช้าสายบ่ายค่ำเลยนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนคนไหนสนใจที่จะกินกับป้า ตามมาค่ะ ไม่อ้วนเอาเท่าไหร่ <laughs> Enjoy eating ค่ะเพื่อนๆ ทานเสร็จเดินย่อยกันสักครู่นะคะเพื่อนๆ แต่จุดสนใจตรงที่เขาต่อแถวกันนั้นเขาทำอะไรกันคะ <laughs> ไม่น่าเชื่อ เขาเข้าแถวรอซื้อมันฝรั่งทอดค่ะเพื่อนๆ สงสัยร้านนี้จะต้องอร่อยแน่ๆเลย คุณลุงไม่ต่อแถวนะคะ บอกคิวยาว
ตลาด กลางเมืองนี้น่าจะเป็นที่ว่าการ
และด้านหน้าที่ป้าและเพื่อนๆกำลังมองอยู่นั้น ภายนอกแลดูเป็นโบสถ์นะคะ แต่ด้านในนั้นเป็นร้านหนังสือที่จัดอันดับได้ว่าสวยที่สุดแห่งหนึ่งของโลกค่ะ ใครสนใจจะชิมกับป้ายกมือขึ้น
มาร์ตินทำอะไร คุณตินตินทำอะไร Taste one taste.
No. Think.
This taste.
No.
But can taste or not? Try. Try one. เป็นยังไง แซ่บปะ
Yep.
แซ่บ
ตั้งใจว่ามื้อเย็นจะฝากท้องไว้ที่ร้านอาหารทับแก้ว ปรากฏว่าโต๊ะเต็มเพราะเราไม่ได้จองเอาไว้ค่ะ เย็นนี้จึงจัดอาหารสเปนค่ะ เพื่อนๆคนไหนสนใจตามป้ามาเร็ว
Not sure. Why no cheese? And wing. อะไรนี่
Potato.
อ๋อ มันฝรั่ง
มีหม้ออะไร หม้ออะไร อะไรอ่ะ
Pilze mit Knoblauchsoße.
อ๋อ เห็ด ซอส กระเทียม creamy เนาะ ซอสครีม กระเทียม อ่ะอ่ะอ่ะอร่อยไหม โอเค เย็นวันนี้ป้าและลุงจัดหนักจัดเต็มอิ่มจนจุกเลยค่ะเพื่อนๆ อิ่มเหมือนกัน ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง และกดติดตามด้วยนะคะเพื่อนๆ Pa Nok ซ่าพาซิ่ง ยูฮู ขอบคุณค่ะ